ตอนแรกหมอบอกน้องอยู่ได้ก็6 เดือนมาตอนนี้น้องอยู่ได้7 ปีแล้วค่ะ หลังจากแม่ได้ยาสมุนไพรตัวนี้มาแม่จะไม่เอายาตัวอื่นแม่ให้น้องกินแค่ตัวนี้ตัวเดียวอะค่ะ
ขอบคุณ ยาสมุนไพรของพี่แหม่มนะคะ ที่ทำให้หนูสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็อยู่กับแม่นานๆ
คือหมอบอกว่า เราจะอยู่ได้ไม่เกิน 10 ปี ดีใจมากที่ได้เจอสมุนไพรของพี่แหม่ม ไม่คิด ว่าเราจะผ่านจุดนี้
มะเร็งระบบประสาท คือกลุ่มเนื้องอกที่เกิดขึ้นในระบบประสาท ส่วนใหญ่จะเกิดจากเซลล์ประสาทอย่างเช่น มะเร็งสมอง มะเร็งกล้ามเนื้อ มะเร็งกล้ามเนื้อเบา แล้วก็มะเร็งใยประสาทค่ะ เคสนี้เกิดขึ้นกับเด็กที่อายุยังน้อยอยู่เลยนะคะ ซึ่งเป็นไปได้ว่าเกิดจากพันธุกรรมค่ะ เราไปฟังประสบการณ์ของน้องแพรวา กับมะเร็งระบบประสาทระยะสุดท้ายพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงแพรวานารารัมนะคะ เป็นโรคมะเร็งระบบประสาทระยะสุดท้ายค่ะ
ตอนเริ่มต้นของน้องครูเบนอะแม่แค่อาบน้ำให้น้องเสร็จปั๊บแม่แซกตัวไม่เห็นมีกรเหมือนกรซิดอะเล็กๆเท่าลูกมันเอาอะแม่เอาน้องไปโรงพยาบาลนวมินทร์เกากว่าแอนตาซาวเขาบอกละอาจจะน้องจะมีก้อนเนื้ออยู่ในท้องเสร็จปั๊บเขาส่งไปโรงพยาบาลเด็กต่อ เขาเจาะเอาชิ้นเนื้อไปตรวจเขาเจาะไขสันหลังเราก็ทำ CT ทำ bone scan กับทำ MRI จุดท้ายอะเขาบอกน้องเป็น มะเร็งระบบประสาทระยะสุดท้ายแหละมันกระจายเข้าในบอดแหละตอนนั้นก้อนอยู่ในบอดประมาณ2 เซนแล้วแหละตอนนั้นน้อง 11 เดือนคุณหมอเขาวางแผนรักษาแบบเขาจะให้ยาเคโมไว้ก่อน หลังจากให้ยาเคโมที่โรงพยาบาลเสร็จปั๊บน้องตรงนอนที่โรงพยาบาลมาดูอาการเกล็ดเลือดของน้องต่ำมากหรือว่าเดือนหนึ่งอะ30 วันน่ะน้องเขาอยู่โรงพยาบาลนะ29 วันน่ะเขาให้ยาครั้งที่ 15ให้คุณหมอก็ส่งตัวน้องไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลรามา ไอ้ก้อนเนื้อมันใหญ่ระดับ7-8 ขีดเลยหลังผ่าตัดได้3 เดือนคุณหมอเขาไปทำ CT กับ bone scan อ่ะเขาบอกล่ะก้อนเนื้อแหละมันโตมาอีกเหมือนเดิม ทีนี้เขาเอามาให้ยาเพิ่มอีกรู้สึกมันไม่ดีขึ้นอ่ะเหมือนก้อนมันยังเหมือนมันคือเติบโตไปเรื่อยๆมาค่ามะเร็งของน้องแต่มันขึ้นมาเรื่อยๆมันไม่ลดลงอ่ะสุดท้ายเขาเรียกคุณแม่กับพ่อเข้ามาก็บอกเออน้องอยู่ได้ก็ประมาณ6 เดือนตอนนั้นนะแม่เสียใจมากเลยพ่อใส่เวลารักษาน้องไปเยอะ2 ปีกว่าถอดใจมากเลยค่ะบังเอิญเจอพี่คนหนึ่งอ่ะเขาบอกทำไมไม่นำน้องมารักษาทางยาสมุนไพรของพี่แหม่มอ่ะให้ลองดูเออหนูเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายนะอยู่ไม่ได้นานพูดถึงหนูอยากอยู่กับแม่นานๆหน่อยหนูต้องกินยาหนูยอมกินให้ได้เขายอมกินให้อ่ะกินยาสมุนไพรของพี่แหม่มอ่ะเหมือนเขากินอ่ะเขาดีขึ้นมาเลยเหมือน ขาแข็งเขามีแรงอ่ะทุกปีเหมือนค่ามะเร็งของน้องมันจะลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆตอนนี้B22 ผ่านมาค่ามะเร็งของน้องมันเหลือ 4.74 จากไอ้ก้อนเนื้อร้ายของน้องมันกลายเป็นก้อนเนื้อดีมันไม่กระจายไปที่อื่นเพราะสมุนไพรตัวนี้ของพี่แหม่มอะตอนแรกหมอบอกน้องอยู่ได้ก็6 เดือนมาตอนนี้น้องอยู่ได้7 ปีแล้วค่ะหลังจากแม่ได้ยาสมุนไพรตัวนี้มาแม่จะไม่เอายาตัวอื่นแม่ให้น้องกินแค่ตัวนี้ตัวเดียวค่ะตอนแรกๆมาน้องเขาเป็นเยอะๆแม่จะให้น้องเขากินทุกวันเลยวันละเม็ดทุกวันเลย เดือนหนึ่ง30 วันน้องจะกิน30 เม็ดเลยแต่ถึงทุกวันนี้น้องเขายังกินอยู่
ขอบคุณ ยาสมุนไพรของพี่แหม่มนะคะ ที่ทำให้หนูสุขภาพแข็งแรงขึ้น แล้วก็อยู่กับแม่นานๆไม่อยากจะขอบคุณแม่ว่าแบบแม่ยังอยู่กับหนู ไม่ทิ้งหนูอ่ะ ขอบคุณ
อีกหนึ่งโรคที่ไม่ใช่มะเร็งนะคะ แต่ไปทำลายระบบประสาทค่ะ ก็คือโรคภูมิแพ้ตัวเอง แล้วเชื้อก็ไปกินปอกปลายประสาทค่ะ ในวันที่ภูมิตกปอกปลายประสาทจะกลับมามีปัญหาค่ะ คุณหนึ่งปวริศาตันสิริ จากที่คุณหมอบอกว่าจะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน แต่ปัจจุบันนี้มีชีวิตอยู่เข้าปีที่ 11 แล้วค่ะ
แรกเลยคือเราไม่ถ่ายอุ้ยน่าจะเกือบเดือน หมอก็ลองให้ยาถ่าย ครั้งแรกหมอให้กินยาถ่ายวันละ5 เม็ดยังไม่ออกเลยอะเพิ่มเป็น8 เม็ดมันจะเป็นก้อนเนื้ออยู่ตรงท้ายทอย แล้วทีนี้พอไปผ่าเสร็จ การทรงตัวเราอะทรงตัวไม่ได้ หมอก็เลยขอเจาะไขสันหลัง ขอทำ MRI ก็ไปเจอจุดดำที่สมองเท่าเหรียญ10ก็ผลก็ถึงได้ออกว่า เป็นแพ้ภูมิตัวเองไปกินเยื่อหุ้มปอกปลายประสาท มันไป ใกล้แกนสมอง ก็เลยทำให้คนไข้อะ เกือบจะติดเตียงแล้ว หมอก็พูดเล่นๆนะเนาะว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1ยังง่ายกว่าโรคที่คุณเป็นอีก คือทุกคนที่เห็นตอนนั้นอะทุกคนคิดว่าไม่รอด ทุกคนคิดว่าเราเป็นมะเร็ง คือหมอบอกว่า เราจะอยู่ได้ไม่เกิน10 ปี ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ เพราะว่าสมุนไพรเต็ม เพราะว่ารู้เลยว่าถ้าขาดสมุนไพรแย่เลยค่ะ ทุกอย่างเข้ามาหมดเลย เป็นแผลในช่องปาก รับรสไม่ได้ เป็นหวัดเสียงไม่มีสมุนไพรเนี่ยห้ามขาดเลยโดยเด็ดขาด ตอนเช้าจะ4 เม็ด
ค่ะ
แล้วก็ก่อนนอน4 เม็ดทุกวันนี้ก็คือปกติ ไม่ว่าจะผลเลือดตัวไหนก็แล้วแต่นี่ที่ว่าใหญ่เหมือนกินไข่แล้วไม่กลืน คุณหมอยังตกใจ อ้าวแปลกเนาะเพราะว่าไม่ได้กินยาจากโรงพยาบาลเลยแม้แต่เม็ดเดียว คือเมื่อก่อนเนี้ยเราจะต้องเคมีบำบัดปีละ4 ครั้ง
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ เราเหลือแค่ ครั้งเดียว ที่มันเป็นจุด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 รอบๆเนี่ยมันหายไปหมดแล้วนะ
อืม
ตอนเนี้ยจุดใหญ่ๆจริงๆอ่ะที่ว่ามันเท่าเหรียญ10อ่ะเขาบอกว่ามันเล็กลงแล้วนะหมอบอกหายไปเยอะเกือบเกลี้ยงแล้วดีใจมากที่ได้เจอสมุนไพรของพี่แหม่มไม่คิด
ค่ะ
ว่าเราจะผ่านจุดนี้ณเวลานี้ เพราะอย่างที่หมอบอกว่าเราจะอยู่ได้ไม่เกิน10 ปี แต่ทุกวันนี้ อีกไม่กี่วันก็จะครบ11 ปีแล้วดีใจที่สุดเลยค่ะ
การป้องกันดูแลหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรค หลัก 5 อที่พี่แหม่มฝากไว้นะคะ ขอให้เคร่งครัดกันนะคะ พี่แหม่มเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ทุกๆการต่อสู้กับวิกฤตสุขภาพนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราได้รับชมคลิปนี้กันค่ะ เพื่อร่วมเป็นสะพานบุญไปกับพี่แหม่มค่ะ